สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าให้ดูนะครับ คือเนี่ยอาการ เปิดแล้วไม่มีน้ำออกแล้ว ตอนนี้ผมซื้อมาละ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดู ก่อนอื่นก็ปิดวาล์วน้ำก่อนนะ เรียบร้อย เดี๋ยวมา ถอดตัวก๊อกออกกัน ก่อนอื่นต้องถอดสายน้ำดีออก ทีนี้อยากพิสูจน์ว่า เราวิเคราะห์ถูกไหมว่าก๊อกน้ำเสียก็ลองเปิดน้ำดู ปกตินะ ทีนี้ก็ มาถอดชุดก๊อกน้ำออกได้แล้ว มันมีซีลยางนะ ก็อันบนอัน อันล่างอัน ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ใส่สายน้ำดี แล้วเดี๋ยวก็มาเทสกัน จบขั้นตอนแล้วต่อไปก็ เปิดวาล์วก่อนเดี๋ยวจะเทสกันละ เสร็จแล้วก็ เปิดก๊อกอ่างล้างหน้าเทส น้ำมาละ ก็จบขั้นตอนไอ้นี่เป็น วิธีเปลี่ยน ก๊อกอ่างล้างหน้านะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ